สวัสดีค่ะพบกับช่องแพลว
นลิน
Channel
อร่อยมันอร่อย
อร่อย ชาพีชก็
อร่อยมากเลยค่ะ
กลิ่นพีชเลยอะ
By a mix of emotion, got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
วันนี้นะคะเราและเพื่อนๆมากินบิงซูที่
ไอหยาปังนมนะคะ
สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่
กาดกองต้าค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เราสั่งมากันเลยค่ะ
Slowly kisses passing by.
อืมอร่อยอ่ะอ้าวแล้วบิงซู
มันยอมแล้ว
อืม honey toast
มีด
ชิมบิงซูนะคะเออไม่ใช่ไม่อร่อยนะ อันนี้บิงซูเหรอ honey toast honey toast น้ำผึ้ง
แต่ก็อร่อยค่ะ
อืมกล้วยเหรอดิกล้วยเซเว่นเซเว่น
อร่อยนะคะ
เออแต่กูก็กินกล้วยเซเว่นตอนมัธยมอ่ะกูชอบซื้อ แต่อันนี้ อุ้ย
ไม่กินอันนั้นเลยอะ
อันนี้เหมือน
นี่ขนมปังนะคะ honey toast
อืมต้องให้เจอ
อันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวน้ำค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่เราสั่งมา อันนี้คือชาพีชแล้วก็
อันนี้คือชาเขียวนะคะ อร่อยไหมคะทุกคน ขมมากเลย
อร่อย ชา
อร่อยมาก
อร่อย
พีชก็
เลยค่ะ
กลิ่นพีชเลยอะชิมดู
นี่ก็ไม่ทำหน้ากันละคะคุณนลิน
ใช่ไหม อร่อยค่ะสุดยอดมาตามเลยนะคะ มึงทำหน้าให้มันจริงใจหน่อยดิ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันไม่อร่อยอะ
อร่อยมันอร่อย
อืมยิ้มยิ้ม
อร่อย อะไรนะ
เห็นปะ
อร่อยไหมคะ
ชาเขียวโคตรบาลัมมามึง
โอ้ยหวาน
หวานบิงซูอร่อยไหม
อร่อย อันนี้อร่อยค่ะ
ความล่ะ
กล้วย กล้วยอร่อยสุด
แต่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
เอ้า ก็ให้ไอ้รู้ยังมันอร่อยจริงๆ
อ๋อ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
I was hanging with you, and then I realized I didn't think it was true. I was surprised.
เฮ้ยเหมือนเสื้อคู่เลย
อุ้ยเหมือนแฟนกันเลย
ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะคะทุกคน อีกสักแป๊บเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคน
วันนี้นะคะ อาหารก็คืออร่อยมากค่ะ แต่ว่าแอบหวานไปนิดนึง ถ้าใครอยากมากินก็ตามกันมากินได้นะคะที่
ไอ้หยาปังนมนะคะ
ขาข้างเอ่อที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แถวแถวกองต้าเลย ถ้าใครจะมาเปิดแมปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์
และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
For you.